ก้าวสำคัญของธุดงค์ธรรมชัยรุ่นเข้าพรรษาด้วยการนำของผู้เป็นดังต้นแบบของเหล่าศาสนาทายาท กำลังกลายเป็นบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาไทย ธุดงค์ธรรมชัยรุ่นเข้าพรรษา100,000 รูปทั่วไทย ตอน ผู้นำแห่งศรัทธา จากพระมณฑปวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี พระธุดงค์ธรรมชัยรุ่นเข้าพรรษานำโดยพระเดชพระคุณพระธรรมปิฎกเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีได้ออกเดินธุดงค์ตั้งแต่ก่อนรุ่งสางเพื่อมุ่งหน้าไปยังวัดกองทองในอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี บนหนทางร่วม 16 กิโลเมตร พุทธบุตรกว่า 60 รูปได้ก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความองอาจ โดยไม่หวั่นต่อระยะทางยาวไกล หรืออุปสรรคอื่นใดที่คอยขวางกั้น ทุกภาพที่ปรากฏจึงน้อมนำศรัทธาชาวพุทธที่ได้พบเห็นให้ยิ่งตั้งมั่น ทั้งยังทับทวีความปีติใจที่ได้ร่วมสั่งสมบุญกับพระแท้ผู้รักในการฝึกตน
กิจกรรมการ เดินธุดงค์ย้อนยุค ไปยังครั้งพุทธกาลครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีพระชนอยู่ เพื่อ สร้างความสุขความเจริญเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาส ทำความดีทำบุญทำกุศล ร่วมกันกับ คณะสงฆ์ เพื่อ สืบสานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพื่อ ให้คณะสงฆ์วัดและพระพุทธศาสนา ยืนยงดำรงมั่นอยู่คู่กับสังคมเราชาวไทย
พี่ก็ดีใจก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาเดินธุดงค์ธรรมชัย ซึ่งมีโอกาสได้ไปเดินเห็นชัดเจนเลยว่าภาพนี้ งดงามมากจริงๆ พระแม้บวชใหม่เพียงพรรษาเดียวก็ตามนี่นะท่านมีความองอาจมีความเข้มแข็งสมกับเป็นพุทธบุตรจริงๆเดินอย่างสง่างามเมื่อเข้าสู่ในหมู่บ้านแล้วเนี่ยนะญาติโยมเห็นพระมานี่ตื่นตาตื่นใจ ลูกเด็กเด็กแดงตื่นกันหมดทั้งหมู่บ้านเลย อยากจะรอคอยให้ใส่บาตรพระ ด้วยความเบิกบาน เห็นภาพนี้ สะท้อนเลยว่าเนี่ยความรุ่งเรือง ของพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นถ้าภาพนี้เกิดขึ้นทั่วทุกหมู่บ้านทุกตำบลและประเทศชาติ
เมื่อถึงเวลาเช้าเหล่าพระธุดงค์ได้แวะพักยังวัดหนองโดนเพื่อออกบิณฑบาตรอบชุมชนตลาดหนองโดน ชาวบ้านที่ได้ทราบข่าวตั้งแต่เมื่อวานว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีจะเป็นผู้นำพระธรรมทายาทธุดงค์ผ่านเส้นทางนี้พร้อมเดินรับบิณฑบาต ยิ่งเกิดความปีติ ดีใจที่จะได้ทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์จำนวนมาก บางคนแม้ไม่ทราบข่าวมาก่อนก็ไม่รอช้ารีบตระเตรียมอาหารมาน้อมนำใส่บาตรด้วยความเบิกบานใจไม่แพ้กัน
เป็นครั้งแรกของจังหวัดที่ท่านเจ้าคณะจังหวัดเดินธุดงค์อะค่ะ ก็เป็นบุญของชาวจังหวัดสระบุรีแล้วก็อำเภอหนองโดนเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นบุญของเราที่ได้มาใส่บาตร
ปลื้มใจมากเลยอ่ะ <laughs> ไม่เคยเห็นพระเยอะอย่างนี้สักที พอพระมาอู้ดีใจ ดีใจตื่นเต้นมาก
ตื่นตันใจ ดีใจมากค่ะแล้วที่มางานนี้ดีใจมากไม่เคยเห็นมีภาพที่มากที่มาอย่างนี้เลยค่ะ ดีใจมากและดีใจที่สุดเลยจ้ะ
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นพระอย่างนี้เลยค่ะ มีแต่ธรรมดา7 องค์8 องค์10 องค์ทำนะอันนี้ยากมากที่สุดเลยค่ะ ชื่นใจ คนใส่ก็ชื่นใจนะ ดีใจด้วย ดีใจมากๆเลยล่ะ เพิ่งจะพบเป็นครั้งแรกครั้งนี้ค่ะ
การออกเดินธุดงค์ในครั้งนี้ก็เพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อพระพุทธศาสนาเป็นสำคัญ ด้วยพระธรรมทายาทปรารถนาที่จะเดินธุดงค์ไปพัฒนาวัดที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย ซึ่งขณะนี้แม้น้ำบางส่วนจะลดลงแล้ว แต่ยังเหลือสิ่งปฏิกูลที่มากับสายน้ำ สร้างความเสียหายให้กับวัดหลายแห่งในจังหวัดสระบุรีเป็นอย่างมาก ด้วยเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของพระธรรมทายาท พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี ท่านจึงเมตตามาเป็นผู้นำพระธรรมทายาทในการเดินธุดงค์ด้วยตนเอง ซึ่งไม่เพียงสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พุทธบุตรผู้เห็นท่านเป็นดังต้นแบบสำคัญ ยังนำมาซึ่งความปลื้มปีติใจให้บังเกิดแก่ญาติโยมที่มารอร่วมอนุโมทนายังวัดกองทองแห่งนี้ด้วย
รู้สึกปลาบปลื้มนะครับปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่ มีโอกาสนะครับได้มาเดินธุดงค์กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนะครับท่านเมตตามากเลยนะครับ เป็นต้นบุญต้นแบบนะครับในการ เดินธุดงค์เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ
ก็ที่ได้เดินธุดงค์มานิดเหนื่อย แต่มาเห็นเนี่ยญาติโยมนะต้อนรับมีการรดน้ำ ล้างเท้าพระ ก็ความปลื้มนี่อยู่ตลอดเลยเพื่อนสหธรรมิกทุกคนเนี่ยมีใจที่จะนะฟื้นฟูพระศาสนาช่วยกัน ด้วยความมีอารมณ์กันมากเลยเห็น
ผมเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาก็ได้ปลื้มใจตรงที่ มีญาติโยมนะครับมาล้างเท้ามาทำความสะอาดด้วยความเคารพนะครับ รักใน ความเป็นพระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ปลื้มมากๆเลยครับ ผมก็เลยอยากจะ อยู่อย่างเงี้ยเป็นเนื้อนาบุญให้ญาติโยมต่อไปครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเกิดมาอายุ 70 ปีเพิ่งเคยล้างเท้าพระครั้งนี้นะครับ
ดีใจมากที่สุดถึงน้ำจะท่วมยังไงก็โอ้โหมาแสนลำบากก็ดีใจทุกอย่างปลื้มใจจริงๆเลย ดีใจมากที่สุด เกิดมาจนป่านนี้เพิ่งได้เจอนี่แหละ60 รูปอ่ะ โหดีจังเลย
จ้ะก็วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มดีใจมากที่สุดคือบุญมหา คือได้ล้างเท้าพระอายุ 68 เนี่ยก็เพิ่งมีเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ วันนี้รู้สึกขอบคุณผู้จัดมากๆเลยนะคะ ที่ได้นำบุญมาให้ชาวตำบลดอนทองนะคะ บุญใหญ่ด้วย ต้องขอขอบคุณนะคะ ปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ศรัทธาญาติโยมหลั่งไหลมาร่วมสั่งสมบุญภายในวัดกองทองอย่างต่อเนื่อง บางท่านแม้เพิ่งทราบข่าวก็รีบโทรบอกเพื่อนๆและหมู่ญาติให้ตามมาทำบุญด้วยทันที เพราะภาพพระธรรมทายาทกว่า 60 รูปที่เดินธุดงค์มาเป็นเนื้อนาบุญด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเช่นนี้ มิเคยมีปรากฏมาก่อน เมื่อได้มีโอกาสมาพบจึงก่อให้เกิดความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น ซึ่งนับเป็นมงคลของชีวิตโดยแท้จริง ด้วยเห็นศรัทธาที่หลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ทั้งยังได้ความตั้งใจเดิมเป็นแรงสนับสนุน พระธรรมทายาทจึงทุ่มเทพัฒนาวัดโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย แม้เมื่อเช้าจะเดินธุดงค์มาเป็นระยะทางไกล แต่ทุกรูปก็ไม่ท้อ ขอลงมือพัฒนาวัดในทันที ซึ่งวัดกองทองหลังประสบภัยน้ำท่วมได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก การมาธุดงค์จึงไม่เพียงมาช่วยบูรณะฟื้นฟูเท่านั้น หากยังได้มาเป็นขวัญกำลังใจให้พุทธบุตรในพื้นที่ ทั้งยังได้นำอาหารแห้งจำนวนมากที่ได้จากการบิณฑบาตในช่วงเช้ามามอบถวายด้วย
การบรรพชาและอุปสมบท เฉพาะส่วนของธรรมทายาทนี่ถือว่าเป็น โชคหรือว่าเป็นโอกาสที่ดีของพระคุณเจ้าที่ ได้มาเข้าร่วมกิจกรรม ส่วนนี้ในช่วงพรรษาการที่ผ่านมาก็ พระคุณเจ้าทุกโลกก็ได้ศึกษาธรรมศึกษาวินัย ศึกษาไปแล้วและในช่วงของการออกธุดงค์ก็คือ นำเอาธรรมะที่ได้ ศึกษาในช่วงพรรษานั้น เอาไปประพฤติปฏิบัติในระหว่างการจาริกในระหว่างการธุดงค์และอาจจะไปพบปะญาติโยม คณะอาจจะนำเอาธรรมะที่ ได้ศึกษาในช่วงพรรษาไปแนะนำไปบอก ไปกล่าวให้ญาติโยมได้รับรู้รับทราบแนวทางการประพฤติปฏิบัติที่ดีของ
ตลอดทั้งวัน พระธรรมทายาทได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมสมความมุ่งมั่นตั้งใจ โดยไม่ลืมปฏิบัติกิจวัตรของสงฆ์ควบคู่กันไปอย่างไม่บกพร่อง สิ่งนี้ได้สะท้อนถึงกำลังใจอันยิ่งใหญ่ในการที่จะฝึกฝนตนเองให้เป็นพระแท้อย่างสมบูรณ์ของพระธรรมทายาททุกรูป
อันดับแรกเลยต้องขอขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมะมากๆเลยหลวงพ่อธรรมชโยนะที่ทำให้หลวงพี่เนี่ยมีโอกาสได้มาบวช ทำไมจึงบวชเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำดีไว้น้อย ก็เลยรู้สึกว่าพอบวชแล้วเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างดีขึ้นกับตัวเองคือไม่ได้ทำสิ่งที่มันไม่ดีเลย อะไรที่เราเคยทำมาเมื่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้เลิกหมดเลย บวชแล้วได้อะไรบ้าง บวชแล้วหนึ่งไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเขา ไม่ไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีนั่นคือตัวเราสิ่งที่ได้แล้วก็คนรอบข้างเราก็ยินดีพลอยดีไปด้วยนะ แล้วทีนี้เนี่ยจะฝากถึงพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ยังไม่ได้บวชขอชวนมาบวชเพื่อให้ลดละเลิกในสิ่งที่มันไม่ดีกับการที่เราได้ทำไว้ ให้ลองนึกถึงว่าบาปและบุญเนี่ยให้ซื้อกิโลมาอันหนึ่งแล้วชั่งเลยนะบาปกับบุญเนี่ยอันไหนมันมากกว่ากันถ้าบาปมากกว่านั่นนะคือตกนรกแน่แต่ถ้าบุญมากกว่าคือได้ขึ้นสวรรค์แน่
จะทำหน้าที่ของสมภารทำหน้าที่ของพระแท้ทำหน้าที่ของการเป็นพุทธบุตร บุตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเผยแผ่พระธรรมคำสอนให้กระจายไปทั่วโลกเลยครับจะทำให้ดีที่สุดครับ
จากวัดกองทอง พระธรรมทายาทออกธุดงค์ไปยังวัดมะขามเรียงในอำเภอบ้านหมอ ก่อนจะธุดงค์ไปพัฒนาวัดมหาโลกในวันต่อไป ซึ่งระหว่างเดินธุดงค์ได้ผ่านชุมชนที่ถูกน้ำท่วม บางบ้านไร้ซึ่งที่อยู่ต้องมาอาศัยกางเต็นท์พักอยู่บนถนน แต่ถึงกระนั้นเมื่อได้เห็นเนื้อนาบุญธุดงค์ผ่าน ความยินดีจึงบังเกิดขึ้น ยิ่งได้เห็นความสงบสำรวมของพระธรรมทายาทด้วยแล้ว ยิ่งเกิดความปลื้มทับทวี จึงนำอาหารแห้งที่ในครอบครัวมีมาร่วมใส่บาตร
ก็กราบสวัสดีนะครับผมอยู่ตรงนี้น้ำท่วมมาประมาณตก20 วันแล้วนะครับ ลำบากเราแล้วว่าลำบากมาก ท่วมมา หลายวันแล้วก็มาอยู่เนี่ยบนถนนเนี่ยอยู่กันแบบลำบากลำบากมากเลย แต่พอดีเห็นพระธุดงค์มา ผมยังไม่ตื่นเลยนะครับเมื่อกี้เนี้ย พอได้เห็นได้ยินแล้วก็ อยากจะทำก็ช่วยกันเลยครับแป๊บเดียวเองประมาณสัก10 นาทีเอง ช่วยกัน 3-4 คน ก็ดีใจครับได้ทำบุญวันนี้ ดีใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่า น้ำกับน้ำท่วมนี่ลำบากก็ลำบากแต่ว่าส่วนบุญก็คือส่วนบุญเราก็อยากจะทำครับ
ก็ปลื้มปิติมากเลยจ้ะที่วัดธรรมกายหลวงพ่อธรรมทโยนะท่านได้ มีโครงการแบบนี้ ประชาชนชาวบ้านเราก็จะได้รู้ซาบซึ้งของพระศาสนามากขึ้นนะจ้ะ ก็เลยได้เห็นพระธุดงค์นี่ก็รู้สึกปลื้มปิติไม่เคยเห็นพระเยอะๆอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ พระเยอะมาก60 รูป ก็มีความดีใจที่ได้ทำบุญที่ได้มาทำบุญได้มาดูพระเยอะๆอย่างเงี้ยนะจ๊ะดีใจมากจ้ะ
แววตาแห่งความปลื้มใจปรากฏขึ้นเมื่อได้เห็นพระธรรมทายาทผู้องอาจเข้มแข็ง มุ่งมั่นเดินธุดงค์โดยไม่หวั่นต่อระยะทางไกล ไอแดดร้อนหรือน้ำท่วมขัง และด้วยพลังใจของเหล่าพุทธบุตรผู้หาญกล้าที่ปรารถนาเดินหน้าฝ่าฟันทำหน้าที่ผู้นำศรัทธาให้สำเร็จในครั้งนี้ การเดินธุดงค์จึงไม่เพียงสะท้อนภาพวิถีพุทธในสังคมไทย หากยังได้พลิกฟื้นพลังศรัทธาของพุทธบริษัทสี่ อันจะเป็นเกราะกันภัยให้แก่พระพุทธศาสนาได้หวนกลับมาเข้มแข็งเพื่อเป็นแรงพลังขับเคลื่อนสู่ความรุ่งเรืองในยุคปัจจุบันตราบถึงอนาคตกาลอีกนานนับพันปี